ตีตายสัสไอ้กูโดนโปโลตีตายโอ้โห มีน้องไอ้มี่ไอ้มี่
พี่
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรพี่ไปซ่อมไฟจกแคปทำอะไรไปเรื่อยอะ
เอออะไรทำแล้วน้อง
ใช่พี่อะทำอะไรอยู่อะ พี่ต๊อบ
ฮะอะไรนะ
ล้อหลอกนะ
ไฟใหญ่นะเราเนี่ยกูบอกให้โดนนะเราอะ ตามพวกมาแล้วนะ
ผมว่าเราโดนทิ้งบนเขาชัวร์ถ้าเขาได้ตัวเราอะ
มึงเก็บของที่มีค่าไว้ในตู้อะกูบอกให้ แล้วมึงโดนอะตัวทั้งตัวมึงอะ
ไอ้มี่มาเลเวลล่างดิน้องอยู่คนเดียวปะมึงอ่ะ
จะไปทำไมอ่ะ
เอ้า เป็นไรอ่ะเอ้าถามไม่ได้เหรอ
เรื่องอะไร
ได้เผื่อพี่มีอะไรไง
เอ้า ทำไมอ่ะทำไมเก่าแล้วไงเอ้า
พี่ต๊อบพี่เป็นไร
แหลมอะไรอ่ะเอ้า
ไอไอโปโลเด้โปโลเด้โปโลไอไม่เด้
หลอยรั่ว
ป่วยเลยมึงไอ้หลอน
มาเบลล่างดิ
เออเราไป
ประกอบไป
มึงติดเกินนะมี่มึงติดเกิน
อยู่แฟนก่อนได้นะ
ผมพอดีนั่งสามนั่งสี่นะเป็นไร
มึงติดเกินมึงติดเกิน
เอาเลย
มา
เอางั้นไม่ต้องมาแล้วน้อง
เดี๋ยวเติมกระสุนนะ เติมกระสุนนะ
อ่ะพี่พี่บอกผมอย่างนี้อย่างนี้พี่หันหน้าไป
เออกระสุนหมดจริง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอลิเวียครับ
ทำไมน่ารักจังครับ
เออ แฟชั่นน่ารักหรือเปล่าครับ
หมายถึงเจ้าของแฟชั่นครับ
อ๋อไม่ใช่ของหนูสักตัวเลยครับขโมยเขามา
อ้าว มากับแฟนป่ะครับเนี่ย
อ่ะไม่มีครับไม่มี
อ้าวทำไมน่ารักคนน่ารักขนาดนี้ถึงไม่มีแฟนครับเนี่ย
ก็เพราะว่าน่ารักเกินมั้งครับเลยไม่มีใครเข้ามาจีบใช่แล้วครับ
ใช่เหรอ จริงเหรอ
อ้าว
โกหกหรือเปล่าครับเนี่ย
โกหกครับเมื่อกี้อย่าไปเชื่อเลย
อ้าวสรุปมีแฟนแล้วเหรอ
อ่ะอ่ะไม่มีครับไม่มีแฟนครับ
เพิ่งโดนทิ้งมาหรือว่ายังไงครับเนี่ย
อืมครับ
นานยังครับ
ไม่นานครับ
กี่วันแล้วครับ
โอ้ ไม่ตอบได้ไหมอ่ะ
อืม
ว่า ไม่โดนไม่โดน
ทำไมครับ
ให้มันเป็นความทรงจำต่อไปนะครับไม่อยาก ไปพูดถึง พี่ชายแอบกินอะไรหรือเปล่า
คนที่หล่อขนาดนี้พร้อมเป็นของคุณนะคุณรู้หรือเปล่า
เป็นโจรหรือเปล่า
<laughs> <laughs> อะไรนะครับ
อะไรนะครับไม่ไม่ค่อยได้ยิน
ผมพอดีว่าผมกำลังตามหารักแท้ครับ คุณจะเป็นรักแท้ผมได้ไหม
คิดว่ามี คิดว่ามีรักแท้ในโลกนี้ด้วยเหรอครับ
ลองไหมล่ะครับเผื่อเราจะเข้ากันได้ ลองดูไหมครับ
พี่ชายน่ากลัวหนูไม่กล้าหรอก
<laughs>
อ๋อ
เอาอีกแล้ว
อ๋อสวัสดีครับ เมื่อกี้อาการมันออกครับ
ครับ อ๋อแต่อย่าอย่าลืมกินยานะครับเดี๋ยวกำเริบครับ
สวัสดีครับสวัสดี อ๋อโอเคครับโรลิเวียผมขอเบอร์คุณได้ไหมครับพอดีว่ามีคนฝากมาขอ
ครับ อ๋อใครฝากครับเนี่ยเมื่อกี้พี่ชายยืนคนเดียวนะ
ไม่ครับเขาเล็งคุณมาตั้งนานแล้วครับแต่เขายังไม่ได้ยิงไง
อ๋อแล้วลองลองให้เขายิงมาก็ได้ครับถ้าเขาเล็งขนาดนั้น
เนี่ยครับคนที่ขอเบอร์คุณ
แจ็คกี้เก้าฮัฟฟับแจ็คกี้เก้าฮัฟฟับ
ได้ไหมครับแบบนี้
อันนี้เวลาขอเบอร์สาวนี่คือแบบนี้เหรอครับเนี่ย
เอาก็คุณบอกให้ยิงไงครับผมคือผมอีกคนหนึ่งไง
อ๋อเรามีหลายบุคลิกงี้เหรอ
แต่บุคลิกนี้พร้อมเป็นของคุณนะคุณรู้หรือเปล่าครับ
แล้วแล้วบุคลิกอีกบุคลิกหนึ่งมันจะออกมาไหมอะครับ
นี่ไงครับชอบไหมครับแบบเนี้ย
เพื่อนพี่ชายหรือเปล่า
ครับ
อ้าว
พี่พี่เจสพี่ขอซื้อเหล็ก
พี่อย่าอย่าลืมให้เขา
ร้อยหนึ่งได้ไหมพี่
เหล็กเหล็กไม่มีเลยว่ะ
กินยานะครับเหมือนอาการ
คุณไม่ชอบ
หมดแล้ว
เขาจะ
เหรอครับ
พี่ตีปืนหมดแล้ว
กำเริบ
โอ้โห
ทำอะไรนะ
ทำไมอะครับ
เหล็กไม่มีแล้วตีปืนหมดแล้วขอโปโลดิ
พี่บรมมีขายไหมพี่สักร้อยหนึ่ง
มันมันจะเป็นบ่อยไหมครับร่างเมื่อกี้อืมหนูค่อนข้างค่อนข้างกลัวหน่อย
เหล็กพี่เหล็กเหล็กพี่ชาย มีเอดีไหมอ่ะ
ไม่หรอกครับ
ไอ้ดีเดี๋ยวอันสุดท้ายเอาจะเอา
สรุปว่าเราพอที่จะเป็นคนรู้จักกันได้ไหมครับในขั้นตอนแรก
ๆได้ครับแล้วชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย
แม็กไปดูพิวครับ
ฮะอะไรนะครับ
แม็กไปดูพิว
แม็กประดูผิว
ใช่ครับผม
เอ่อมันมันชื่อจริงเหรอครับเนี่ยหมายหมายถึงว่าแบบมีนามสกุลไหมครับหรือว่าประดูผิวคือนามสกุล
เนี่ยแหละครับชื่อจริงกับนามสกุล
อ๋องั้นหนูหนูเรียกว่าพี่แม็กแล้วกันนะครับ
เฮ้ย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 โดนว่ะโดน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 
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยพี่ช่วยผมก่อน
สี่พันพี่สี่พัน
ขอขอซื้อขอซื้อสองสองกล่องได้ไหมครับ
เอมี่ช่วย
กระเป๋าสองห้าแปดครับแป๊บนึงนะพี่
Oh my god.
เอาเลย
เอาตาย
เฮ้ยกูโดนยิงอีกแล้ว
ยิงนี่ยิงนี่ยิงนี่
อ่ะฮะตีกูอีกแล้ว
ได้ตัวจำไว้นะ
เอา
อะไรครับ ชิว
เดี๋ยวก็รู้ครับ
ๆ